สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม วันนี้รถตู้เข้ามาประจำการนะครับผม หลังจากแสดงไกลๆครับมาแรงนะครับว่าร้อยเอ็ดครับอำเภอไหนเนาะผมก็บ่ฮู้จักคือกันครับ พี่น้องบ่ได้ฮู้จักว่าอำเภอใดครับ แสดงอยู่บ้านใดอำเภอใดครับกับพิมพ์เข้ามาบอกแฟนคลับคนอื่นๆนะครับเพิ่นจะได้รู้นำกันว่า แสดงอยู่ไสครับ แต่ผมก็ไปเข้าร้อยเอ็ดนี่แหละครับ แต่อำเภอใดบ่ฮู้คือกันครับผม เงียบๆครับ มันน่าจะ นอนพักผ่อนกันหมดครับช่วงนี้ ผมงานทุกวันเลยครับ สนใจสร้างบ้านก็โทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับผม หรือทักมาใน Facebook ได้ครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ใน TikTok ก็ฝากติดตามนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม บรรยากาศครับผม วันนี้ก็ ท่าทางสิร้อนอีกมื้อหนึ่งครับ เพราะว่าดูแล้วครับ แดดมาเปรี้ยงๆเลยครับแถวนี้ฝนบ่ตกครับเมื่อ สองสามมื้อที่ผ่านมากรมอุตุเพิ่นว่า ฝนสิตกครับ แต่ว่า ทางเราไม่แล้งคือสิหลายครับบ่ตกเลยครับ ฝนไม่ตกเลยครับ ช่วงนี้ก็สิมีพวกสร้างก่อสร้างนะครับ ด้านหลังครับ ท่าทางจะเห็นถึงโครงสร้างมันบ่น่าแม่นแม่นบ่แม่นบ้านน็อกดาวน์ครับ น่าจะเป็นบ้านปกตินี่แหละครับ เห็น โครงสร้างน่าจะเป็นบ้านที่แบบก่ออิฐฉาบปูนครับผมก็ลองคอยติดตามชมเพิ่นครับ เพราะว่ามีช่างที่มาใหม่เข้ามาครับ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ เป็นเรื่องปกติครับในวงการก่อสร้างครับ เข้ามาช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานครับเฮ็ดงานกันไปครับ ทำมาเบิ่งแวบๆนะครับนะครับแล้วก็ เริ่ม ตัดเหล็กตัดลาผูกเหล็กผูกลาครับผม แล้วก็เพิ่นก็สิเร่งงานใส่สงกรานต์นี่ครับเบิ่งแต่ทางแล้ว เร่งงานใส่สงกรานต์ครับ ให้กำลังใจทุกทีมครับ ทุกฝ่ายนะครับ ทุกช่างครับที่เข้ามาร่วมงานกันครับ สาวน้อยคนนี้ก็ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยมากครับ บรรยากาศรอบๆบ้านนะครับผมเก็บบรรยากาศรอบๆบ้านมาฝากครับ เพราะว่า น้องก็น่าจะพักผ่อนครับ เฮ็ดงานมา ดึกดื่นเที่ยงคืนหลายวันครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยโอ้ยสลบไหวครับ ไม่ไหวแน่ๆครับ ตอนกลางคืนไม่ได้พักผ่อนเลยครับมันผิดปกติ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม ให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ร้อนมากครับวันนี้ร้อนมากๆพยายามเอาโทษเสียมาใส่พวกพี่น้องครับ ช่วงนี้นะครับว่ามีความรักครับพี่น้องเอ้ยไอ้ ลบหน้าลบตา หัดขับรถครับจากสิพาผู้สาวไปเที่ยวทางไหนบุ นี่ครับบ่อยู่เลยครับไปดูตรงอาสมก็ไม่อยู่ครับ นี่ครับ ไม่มีคนเลยครับผม หายไปแล้วครับ หายไปแล้วครับบ่าวโทน สงสัยเรียนนำผู้สาวแล้วครับพี่น้องเอ้ย นะครับมื้อนี้บ่พอไปครับมาสายแล้วก็แดดร้อนครับ แดดร้อนมากๆครับทั้งพี่น้องฮ้อนมาครับผมทางนี้ร้อนมากครับ ฮ้อนอลีอลอ ร้อนสุดๆไปเลยครับ นี่ครับบ้านน้องก็ สวยงามโดดเด่นครับ เห็นช่องพอกันใช่บอกว่าเอ่อวันปิดวงครับมาลัยน้องวีครับ ห้าแสนขึ้นแล้วครับพี่น้องบอสพี่น้องครับ สุดยอดจริงๆครับ แฟนคลับ รักน้องมากมายก่ายกองขนาดนี้ครับก็ ดีใจครับพี่น้องครับ ดีใจหลายๆครับ นี่ครับเจ้าตัวนี้โอ้สีสวยน่ารักครับ พุ่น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  นี่ครับพี่น้องครับคนมีความรักอะ มาลบอยู่นี่นี่ครับ มาลบอยู่นี่ครับพี่น้องครับมาหลักคุยกับผู้สาวอยู่ข้างนี้นี่เองครับว่าแต่ขับรถหนีหนีไปกับเขาแล้วครับ ว่าแต่หนีไปนำเขาแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จหน้ากล้องก่อน
พูนครับ
เนื่องจากว่ากล้องนั้นนี่โทรศัพท์เครื่องเก่านะครับ
ควบคุมมันก่อสร้างขนาดครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งครับ ฮะ
ครับสวัสดีครับ
พวนครับเบิ่งเบิ่ง
มาแล้วครับ เจ้าของวลีในในคลิปที่ถ่ายเมื่อเช้านะครับ แล้วก็
นี่มีคลิปมื้อเช้าอีกติ
ทัวร์ลง <laughs>
มาอีกแล้วติ
ถ่ายคลิปมื้อเช้าว่า โอ้ยหัวหน้าสร้างใส่งานแต่ลูกน้องใส่บักจอกบักจกขุด
นี่ดิเขาว่าใส่บักจก
คันไอ้เฮ็ดบ่ว่าสิขุดหลุมบ่ว่าสิถมหลุมมีแต่บักจกให้แต่ลูกน้องใส่งานลูกน้องหนักขนาด
อือฮึ พู้นเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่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 งเอาเด้อพี่น้องครับ
บัดเวลาเขามาจังซี่ก็บ่มีดอกเขาเนี่ยติดไม้ติดมือมาให้ลูกน้องมีแต่โทรศัพท์ย่างถือกงเด้งกงเด้งกงเด้งมาก็เลยว่า
พู้น พู้นคักขนาดเด้อครับ พี่น้องครับเพิ่นพาหาทัวร์มาลงแต่เรา
<laughs> ทั่วทั่วก็เลยมาลงไอ้ซ่อง โอ้ยเจ้าอย่าสิว่าเว้าไอ้หัวหน้าสร้างแฮงหลาย
นั่น นั่น <laughs> นั่นนั่นพี่น้องเบิ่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 งเด้อครับตั้งแต่มีความรักนี่คือมาถล่มแต่เราขนาด
<laughs> พี่น้องมันบ่เข้าใจ
หา เออ
เออเพิ่นก็เลยว่าว่าว่าแต่หัวหน้าให้ว่าให้แต่หัวหน้าสร้างเพิ่นว่า
คัก เออแม่นแฟนคลับเพิ่นรู้เพิ่นเข้าใจ
ผมบ่ได้ว่าให้เพิ่นนะครับ
อือฮึ
ก็ตามคลิปนั่นล่ะ
พู้นน่ะพู้นน่ะครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งพู้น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 
ผมบ่ได้ว่าอีหยังให้เพิ่นได้ครับ
พู้น ไอ้บ่าวโทนมันบ่แม่นบ้านน็อกดาวน์ตัวนี้มันทรงนี้ไม่ใช่บ้านน็อกดาวน์เนาะ
ก็แค่ก็แค่ตามคลิปนั่นล่ะ บ่แม่นครับ เป็นบ้านเพิ่นตอนแรกก็ว่าสิเอาน็อกดาวน์นั่นล่ะ
อืม ครับ
แต่เพิ่นว่าเอาแบบเลยดีกว่า
เออ
ด้านข้างบนก็สิมีเป็นดาดฟ้า
เออเอาลองเบิ่งครับ
อ่า มันสิได้แน่นหนากว่ากัน
อือฮึนี่ครับมันก็มีทีมใหม่ครับมาอันนี้เป็นทีมไม่ใช่ทีมของเรานะครับผม
ส่วนทีมของเราตอนนี้มาแค่หัวหน้านะครับ
ผม ครับตอนนี้มาแค่หัวหน้าเพราะว่าเราไม่มีงานให้ทำ
เออ
อืม
อย่าว่าบ่มีงาน ต้องบอกว่าบ่มีลูกน้องทำงานให้
อื้อฮือ <chuckles> เราไม่มีงานให้ทำครับ
อะเอ้าวันนี้ลูกน้องเพิ่นมานำ มานำมานำ โอ้ยปกติเพิ่นสิมาผู้เดียวถือโทรศัพท์กิเดกิเดกิเดมาได้แต่ละมื้อ
<laughs> เออ นี่ครับถูก บ่าวโทนถูกรุมแล้วนี่พี่น้องครับบ่าวโทนเราถูกรุม
คนดังเลยนี่
เบิ่งครับเบิ่งพู้นครับ
เนี่ย
มื้อนี้คือสิไปข้างนอกเพราะว่าปกติถ้าไปข้างนอกกางเกงต้องกางเกงกางเกงยีนส์กางเกงผ้าขายาวครับแล้วก็ต้องใส่เสื้อวอร์มสีแดงครับอันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ว่าไปข้างนอกแน่นอนหันใส่ผ้าแบบนี้นี่ครับบ่ได้ไปข้างนอกดอกมื้อนี้
ไอ้ ทอสองสามทอว่างอยู่หั่นน่ะมุนอุ้ยปุ้ยเลย
นี่ครับ นั่น
หัวหน้าสร้างเอาทอบ่มีมาตรฐานมาใส่ให้ครับ
เห็นบ่ครับเห็นบ่บอกแล้วว่าบ่อย่าบ่เฮ็ดเฮ็ดแล้วบ่ได้เพิ่นมามาเหยียบมาย่ำ
ทอที่มีมาตรฐานนี่รถแมคโครแล่นเหยียบก็บ่แตก
อือฮึอืออืมนี่ครับพี่น้องครับกับบรรยากาศหลังบ้านครับผมคลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านพี่น้องขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ
แต่หัวหน้าสร้างเอาแต่รถน้อย